คืออัน
เอาเอา
ไม่เป็นสุบัก
ขายแห้งหรือขายเปียกนั่นนี่
ไข่แห้ง
ขายแห้งเนาะอ๋อขายแห้ง เป็นหอยละห้าแสนกีบไป
เปียดเอาไว้ง่ายนะมะ
อืม นี่
จงทักเลย
อ่าต่อสามสาวคนนี้นั่งข้างเรียนกันเลย สามสาวหน่อย นี่เอ้ยใหญ่อันนี้
หอยหนึ่งห้าแสน
นี่ไง ห้าแสนนี่ อยู่นี่กับสองล้านกีบอยู่นี่ โอ้ เอาทักทายสบายดี เอฟ ซี ยามถึงเที่ยงเด้อเนาะเอามื้อนี้เฮาก็ยังอยู่เมืองสะหม้วยคือเก่าได้แต่มื้อนี้เฮาก็มีโอกาสที่ดีที่เฮาก็ได้ขึ้นมาให้เนาะของพี่น้องชนเผ่ากาโดเฮานี่อยู่บนภูเขาสูงเลยเนาะ ซึ่งมีลมพัดเย็นตลอดเลยเนาะที่มีภูเขาอ้อมแล้วก็วิวทิวทัศน์เฮาสามารถแนมเห็นประเทศเวียดนามได้เลยเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆนี่จะเป็น หมู่บ้านชนบทเวียดนามเนาะจะอยู่ติดเลยเพราะว่าอยู่เขตนี้จะอยู่ติดชายแดนนะเนาะแล้วก็อยู่เลียบแม่น้ำลำเซโปน อ่ามื้อนี้เฮาก็มีโอกาสมา อ่า เสียหญ้าให้เนาะที่พอเพิ่นเฮ็ดเป็นตูบเนาะเพื่อ อ่าลี้แดดลี้ฝนเนาะแล้วก็ยามเก็บเกี่ยวข้าวนะเพิ่นก็จะเอาข้าวมาเก็บไว้อยู่นี่ เนาะเพื่อ อ่าคอยลำเลียงเป๋ลงหมู่บ้านเนาะการขึ้นมาหมู่บ้านก็ไกลเติบได้ต้องปีนภูเขามาเฮาก็ตอนขึ้นมาก็โอ้เมื่อยเนาะเมื่อยแต่ว่าเมื่อขึ้นมาฮอดก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มค่าได้เนาะในในความเมื่อยของเฮานะมันก็คุ้มค่าอ่านี่แหละ ภาพบรรยากาศนี่เนาะ อ่า ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นี่กำลังเฮ็ดยังเฮ็ดบ่แล้วเทื่อเนาะ แต่ว่าเฮ็ดคักหลายอันนี้เป็นแบบ เฮือนดั้งเดิมของพี่น้องชนเผ่ากาโดเฮาเลยเด้เนาะจะเป็นแบบนี้แหละ อ่าเป็นเฮือนวัฒนธรรมในเมื่อก่อนเลยนะงามหลายเนาะเออเราสามารถเฮ็ดเหมือนกับรีสอร์ทได้ได้นี่เออ เนาะ จะมุงด้วยหญ้าและแอมด้วย ผ้าไหมไผ่เนาะเออถึงเฮ็ดด้วยสีไม้ลายมือ อ่าจากพี่น้องชนเผ่ากาโดเฮาเลยนี่เนาะหาเบิ่งได้ยากเนาะหาเบิ่งได้ยากแล้วนะซึ่ง อ่า ชนเผ่าอื่นก็จะบ่มีเนาะจะมีแตกต่างกันเนาะในในแต่ละท้องถิ่นนี่แหละอ่า นี่มานี่มื้อนี้ เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนาะกำลังเฮ็ดเพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มแอมแอมฟ้าแล้วเนาะแอมฟ้าเทื่อหน้านี่ก็ น่าจะแล้วแหละมื้อนี้ก็เกือบแล้วแหละนี่เนาะ จะมุงด้วยหญ้าได้นี่เพิ่นจะคดไม้นี่ นี่เอาไม้นี่โค้งไปได้เป็นลวดลายเลยนี่แล้วเอาเอาหวายนี่มามัดนี่หรือวัสดุจากธรรมศาสตร์เองเลยนี่อ่า เนาะ เป็นไม้อันนี้เป็นหญ้าหญ้าค่านี่แหละเนาะหญ้าค่าเขานี่นี่เพิ่นจะจะไพ่จะทักด้วยอ่า ไม้ไผ่คือกันได้จะสานไปเลยนี่อ่า โอ้นี่ เนาะเฮ็ดโดยไม้ไผ่นำเนาะนี่ นี่ ปูนี่ก็จะซับไม้ เนาะซับไม้ไผ่เป็นเหมือนกับผากนี่แหละแต่ว่าจะเย็นนะ เนาะเอามือจับเบิ่งนี่เย็นเลยนะเข้ามานี่อากาศนี่คักเลยนะ
ไม่ เอามาแต่ฟืนไหมฟืนดิบคักได้
อากาศคักเลย นี่เพิ่นก็ซับ
ตัวมันดิบเลยฮะ
เป็นเป็นไม้ผากแล้วก็
โอ้นานมอดขนาดเลย
มาสานนี่เออ
ไหมนี่
คัก หวังว่าเฮามาเทื่อหน้าเฮาจะได้มีโอกาสได้มานอนอยู่นี่นะเฮายังอยากมาอีกเนาะ เชื่อว่าเฮาต้องมาอีกแน่นอนเนาะเทื่อหน้านี่เนาะเฮาอยากมาใส่ชีวิตเนาะจัก สองสาม คืนแหละบนภูเขานี่เออนอนอยู่นี่ เนาะสอกหาอาหารกินจากธรรมศาสตร์แถวนี้แหละเนาะเออนี่อันนี้เป็นภูเขาเนาะตรงไปหันจะเป็นภูตะเลียงได้เนาะอยู่หันอยู่เทิงนั่นจะมี อ่า กระทิงอีกได้เนาะมีกวางมีกระทิงหลายได้อยู่หันเนาะเมนูมะมะเขือเนาะมะเขือ
อากึ่งอากึ่ง
อากึ่งอากึ่งเป็นภาษากะโดเฮาอากึ่งเนาะอ่า
แกงแกงอากึ่งกับอาบิน
นี่ นางเอกเขา มาเสียเขาเสียหญ้าให้มานี่
อันนี้เรียนแล้วจะมาบวยเกดบวยหนอ
นี่ ลูกๆหลานๆน้องชายเพิ่นอันนี้เนาะ
ชุบวิท
อ่ะ
บวยโฉโฉเกญายเป็นประจุง
เนาะ นี่กิน
โหยเล่มกัน
กินหยังเกาะ
สบายดีออกตนยันโยม
เออ
อืม
กินอากึ่งอา
อะอากึ่ง
ไม่ยังก็
อากึ่งอาอึม
อาอึมอาอึม
อาอึมอาอึมเอ
อาอึม
ออาอึมเนาะเออ
อาอึมมันคือมักซลี
เนาะอาอึม
พูดอากึ่งตัวนั้นอากึ่ง
อากึ่งเนาะอากึ่งคือมะเขือ
อาอึมคือมักซลี
อาอึมคือหมักซาลีเออเนาะ
ข้าวโพด
เนาะ เอาเป็นอะไรมื้อนี้เดินทางม่วนบ่
เจ็บขาเลย กันไปอีกันไปอีซูเซมินถือว่ามีรอด
เนาะ เนาะอายเด็กอายเด็กหน่อยเลยเป็นบ่มื้อนี้นี่
รักอายลูกๆหลานๆ
นี่
อาเซียดเด้
น้องๆนี่นะนี่นี่นี่
อายเขาเอิ้นอาเซียด
แล่นเลยนี่นี่หน่อยนี่แล่นเอาเลยเลย เนาะเฮานี่ไปผักไปผัก นี่แต่ว่าบ่เป็นหยังมันก็
ยอมรับ ยอมรับเขาเจ้าเก่ง
แม่นแต่ว่าเฮาก็คุ้มค่าเนาะในการมาแม่นบ่
ว้ายสุดยอด
เนาะคุ้มค่าแล้ว
ได้มาใช้ชีวิตอยู่เถงนี่ก็เฮามีความสุขแล้วเฮา
เออ
มันคือมาผ่อนคลาย
แม่นได้สูบลมหายใจครับ
เฮาอยู่ในเมืองนี่
ลมเย็นๆก็คักแหล้วเนาะ
เฮาอยู่ในเมืองได้เห็นแต่รถได้ยินแต่เสียงเพลงได้เสียงตู้เสียงเพลงเสียงรถโกน
อ่า แม่น
หลายๆเฮามานี่นะว่า ได้ฟังเสียงเสียงลม
ได้เห็นวิวงามๆอีกแม่นบ่
พัดเย็นๆได้เห็นวิวงามๆ
อ่าวิวงามๆอ่า
คักเนาะปืนตัวเนาะ
เออโฉตา ตันโฉบวย กลัวก็กลัว
กำลังแต่งอาหาร
Ê mày gì đò mày kêu cái xăng ăn chị chừng tê.
แกงปลาใส่ มะเขือ
Ừ, giờ mấy
ป่ามันยังบุ้ย
อืม บวย
Mana? No. Tahu.
เว้น
Tahu tahu
น้องๆในจีซาลี่กิน
แห้ง
Tuh. No lah.
อืม
Tenang.
กี่เรียนอะไรต้องมาหมดยืนกันคมเรียน Nè, ngapa nu tuh kin itu lah. Cái thầu cường mình.
Kayak kok kentar.
Ừ, terus itu mana cường?
แต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดปืนเลยโอ้ผลิตเลยนี่พวก
Ki an tè.
อาจ้ะโอ้ยกับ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 โอ้ประดิษฐ์ขนาดเลย นี่ ลูกนายพรานเนาะลูกนายพรานต้อง เป็นได เอ
Mới phèn rất ửm cứ bỏ.
้ ย
Sợ, à ửm mới rẻ bỏ.
Mah tong ngabok.
นี่ มาใส่ชีวิตหนึ่งมือ ได้มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่สวนเนาะเออ
Tôi lại được thế đây, tôi lại đợi.
อาจจะหนึ่งมือเต็มๆแหละ เนาะ
Ửm sợ cứ bỏ ửm.
ม่วน นี่ พอดีกินปะ พอดีกินปะ
Cái
แก่ปะตัวนี้แก่หรืออ่อน
อ่อน
อ่า
Mẹ bật kè tôi
<laughs>
ở nhầm.
นี่แหละภาพบรรยากาศเนาะเวลาเฮามาไร่มาสวนนี่ จะมีเครื่องปลูกของฝัง หลายก็เป็น
Hả vai cứ bỏ được na hả vai.
อาหารเนาะ เออ มีสาลี่อีกได้กินสาลี่เนาะเออ ก่อน ก่อนเข้าเป็นหมากอะนะเฮาต้องได้กินพืชหลายๆชนิดได้เออบ่ว่าจะเป็นหมากแตงสาลี่เนาะมะเขือหมากพริกสามารถปลูกใส่กันกับไร่เลย แล้วก็เวลาเฮาเมื่อตอนแลงก็เก็บเมื่อเมื่อกินอยู่เรือนอยู่ซานอีกไง
ไม้แก้มแก้มให้
อ่าต่อมื้อนี้
เป็นปลูก
กำลังพักผ่อนกินข้าวเที่ยง
Con.
แกงมะเขือใส่ปลา นั่งรอทานอยู่ ในขณะที่รอทาก็
Ờ, bơi.
จีกินสาลี่
Kelas sang tak yang ke belok lagi.
ก่อนเนาะ จีกินสาลี่ก่อน สมซ้ำ แกงมะเขือแล้ว เพราะว่ามันมันเป็น คมหลายหน่อไม้อันนี้ ถ้าเราบ่ระมัดระวังนี่สามารถบาดมือเราได้นะเออ เจ็บเนาะ เลือด อ่า
เอาเบอร์อื่นกี้
นี่ นี่
Yeah, six, six, six.
เออ เอาได้กินซาลี่แล้วบัดนี้ นี่แสบแล้ว อ้าว เขาเอิ้นเด้อเขาเอิ้นเด้อ เขาเอิ้นลายๆโอ้แสบแล้ว
อีกเอาเลยแล้ว
ว้าว ว้าวแล้วก็ลืมอีกแล้ว
อ่ะอึม
<laughs> จะโดยอาอึมเนาะจะโดยอาอึม
กินข้าวสลีได้จังเลย
อืม จ้า
อึมอากึ้ง
จ้า
อาเตียว
อืมจ้าอึมจ้าอึม อืม อืมแสบได้
อาเซียดสุลายอาอาเนาะ
อืม
อาดอ
แล้ว อืม นอนเผาแล้วเพิ่น อืมมวนนอนเว้นเนาะ เนี่ย บรรยากาศ โอ้ยเย็นคักแฮงม่วน ฟิวหายเลย ฟิวหาย ลูกเจ้าว่าเนี่ย ลูกชายเจ้าวะ อืมน่ะก็พอ มื้อนั้นเพิ่นไปสวนนะแม่แม่เป๋เสกกระจอยเลย เสกกระตามาเลย อืมอยากไปนำผู้ใหญ่แล้วไปหาไปสวน มื้อเช้านี้ย่างมาเองวะ
โดย
หือ แล่นมาเองหอดเซย เฮาเลยพักผ่อน สามสี่ เทื่อพุมื้อเช้านี้ หน้ามืดตามัวเลย ดีแต่ว่า เอายาดมมานำ เอายาดมมานำเลยมื้อเช้านี้ <laughs> เอาเอาอาหารสุกแล้ว
Tôi vậy.
เข้าต่อได้ไหม ป้าแม่คนนี้ลุยเป็นลุยเลย กำลังขึ้นมา ลงแต่เช้ากำลังขึ้น ขึ้นน้ำหลังลูก เอาน้องๆกันเตรียมล้างมือกินข้าวแล้วหิวข้าวแล้วบัดนี้ พ่อแม่มาให้ มาสวนขึ้นมาน้ำแล้ว ขึ้นมาลินน้ำกันอยู่ให้นะ หลายคนเด้
Vậy còn học hai bên nhà này hộ.
น้องๆมัน
กินข้าวเนาะจะด้วยบอกกินข้าว
โดย
Chặt đôi.
อ๋อ
Cho đôi ngay đỡ.
จะด้วยมือเด้ออันเกิม เบิ้ง
Ừ, nhà vàng cứ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
น้องๆหลานๆเพิ่นเลย
สิบเอ็ดคนอยู่ตารางนี่
Nhưng mà về hơn nó nó hơn nó nó.
แซ่บบ่
แบบ
อ่าไป
นอกอะ
ต้อยมานี่
เอาคนเฮากับเขา
หานางคักแท้
อ๋อเท่าเท่า ตีเฮาเนาะ
อ่าๆเอา
ตีซึก
แม่ไอ้มาก็
Tah rồi,
เอาเลยเอาเลย
และมาเตียดเอาไว้ง่ายนะมะ
tao bị chàng kia.
อืม นี่
Trong khóc luôn.
อ่าต่อสามสาวคนนี้นั่งข้างเรียนกันเลย สามสาวหน่อย
ไข่
อันนี้เอื้อยใหญ่อันนี้
ถ่ายเจ๊
อันนี้เอื้อยไพ่
เราลืมไปหนึ่งเดี๋ยวเรา
อันนี้แม่อันนี้นะ
ลืมไปหนึ่งนี่อาหารเอา
แม่นบอก แม่ลินาสาว
โคไข่
แม่เจ้าวะลินาสาวเจ้า
เขียนมาแต่เฮือน
อืม
ไอ้ขี้โต้ยเอ้ยขึ้นมาเด้อ
เติม
เพิ่ม
เทินแม่เจ้าวะนี่
ปืด
ป้าเล่า
น้าสาว
ปืดปืดอีปืด
ป้าบ่
ตรงอะไรได้
เออ แม่เพิ่นไปหาอีกบ่อนนึงสาว เอา ว้าว เอาเอาป้าน้องๆกินข้าวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินข้าวเรื่องก่อน หลังจากที่เรากินข้าวแล้ว พอดีน้องๆเพิ่นเนาะน้องเทิร์นจะไปเก็บใบยาสูบ ใบยาที่เขาไปตากเลี้ยงแถวหมู่บ้านนั่นเด้แล้วเขาจะเอาไปขายนะขายอยู่เวียดนามนะ เอาพ่อค้าอยู่เวียดนามจะมาซื้อเอาแล้วน้อง จะไปเก็บใส่กระจ้อยใส่กระตาอะไรก็เก็บเต็มหันแล้วน้องจึงจะเมื่อนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเป็นไห้ที่เพิ่นปลูกเขานะ นะ นี่ทางไปนี่ ไปอีกผู้หน่วยหนึ่งนะ นี่ โอ้ยเดินทางไปละ โอ้
ผู้เดียววะ
ตีไห้อันหนึ่งอยู่นี่
ฮะ ผู้เดียวเลย
อ่านี่ พ่อเพิ่นเอายาให้อยู่นี่
แล้วนายหืดซึก
ป้ายาขึ้นหลายเนาะ ชวนมันชวน
อ๋อโทษ กายเพลงไปอีบอก
ป้าตัว ยาขึ้นหลายหลายแท้นี่
พวกดูยาแล้วนะ
โอ้ยจังสิบ่เห็นเขาเนาะ นี่ แต่ว่าเอาสิแล้วแหละ อ๋อนี่บางที ต้นหญ้าต้นหญ้าขึ้นหลายแฮง นี่ น้องๆหลานๆนี่ก็มานํ ติดตามนะสาวนะ
กาแฟ
เออ
โอ้กาแฟฟูสีเนาะ ดินแดนดินดอนนี่
พวกเขาก็มาให้แล้วเพื่อที่จะไปสวน ยาเนาะ ไปสวนต้นใบยาแหละที่ไปเก็บ น้องเทินนี่เต็มกระตาแล้วเพิ่นมื้อนี้
เต็มกับผ้า
เต็มกระพาเต็มกระตานี่แหละ โอ้ยสิได้เปะสอยเพิ่นแล้ว สิซ้ำตัวเป็นพระเอกอีกแล้วข่อย
ให้จูน
บัตรเธอเต็มกับผ้าแล้วเธอบอกพี่โต้ยออกแล้วเธอเด้อ
<laughs> เป็นพระเอกขี้โม <laughs> ปาด
อันนี้เส้นทางการเดินทางเอานะ
คือมาคักแท้นี่
คิดถึง
เออ
มีน้ำไหลเนาะ
นี่นี่ โอ้คักหลาย
เอาคือมีหม้อเออเพิ่นเพิ่นผู้มาเสียหญ้าให้กินข้าวอยู่นี่
นี่ ปาดตัว มานี่เป็นห่มนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าต้นไม้หลาย
เจ้าก็คุดคุดคุดแบบเดียวขนาดนี้รู้
อากาศดีเลย เอาเอา โอ้ธรรมดาในการสู่ชีวิตเนาะ เทินเนาะ
มีแต่มีกำลังไล่
สู่ไร
ป้าเล่าป้าเล่า
เนาะ สู่ไรแหละเจ้านี่
จะเป็นไห้ปีกายเนาะ
ปาดโต เสียภูเขาเลยทุกคนเอ้ย โอ้ชีวิตน้องสู่ชีวิตอะไร อืม หมดละ
พี่โต๊ะบอกโต๊ะบอก
ฮะ
เดี๋ยวนี้คนอยู่ ตัวมากิน
เออ ยังไกลบ่
ใจ
แต่ว่าไกลกับบ้านเนาะ นี่เพราะว่าทางกลับเมื่อบ้าน
เอาเมื่อทางลัด
อืมมันมีอีกเส้นทางหนึ่ง
มีมีเส้นทางมีเส้นทางลัดเอามือ
ป้าตัวตัว ซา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 
ป่าอ้ายเด้อเด้อเด้อ อ้ายไปน้ำเจ้าบ่ทันแล้วแบบ
ป้าตัว สั้นจริงๆเลย เพราะว่าลงภู
ไพ่แต่ค่อยเสื้อเสื้อไปจนไพ่มาก
อืม นี่ เส้นทางนี่ป้าตัว
ไพ่แต่ผมมีท่าเถอะเนาะ
นี่
มีท่าโอ้โห
นี่
คุ้มยากๆเลยนะได้
นี่แต่ฝนตกนี่มื่นเลยนะไปยากเลยแหละ ดีแต่ว่า อ่ามันแดด
คือกันกับตอนเขามาเลย ตอนลงบ่คือตอนขึ้น
ฝน จะสั้นหน่อยนะหนึ่ง
ตอนลงนะครับคือจังกระโตเองไว้นะอย่ามันลงไว้โทษเดี๋ยวมันล้ม
เอาเอา เอา
เพื่อน
เอาเอา
ไม่เป็นสุบัก
อันนี้แหละภาพบรรยากาศการเดินทางทุกคน เนาะ จะยากหน่อยนึง ยากกระทนแล้วมันนี่เนาะ เพื่อติดตามชีวิตน้องคนนั้นนี่ สู่เต็มที่เด้อเนาะ โอ้ย คักคักวิวคักหลาย ตัวนี้จะเป็น หายคนในหมู่บ้านแหละเป็นสวนคนในหมู่บ้าน นี่
เด็ด
มันเฮ็ดสวนยาคือกันละเออเออเออ เตะใหม่ไว้ โอ้โห
จ้าไอ้นี่
นี่
ตอนนี้โดนมาเลยเจ้าเตี้ยงนะ
เป็นไห่อีกอันนึงนี่เป็นเทียงนะหน่อย โอ้เทียงตูบได้อยู่นี่ก็ได้ โอ้
เจ็ด
นี่ ปลูกหญ้าคือกันอยู่นี่ก็ได้ อ่า
ประจำอยู่พี่เจ้าเนาะ
เหือย่อยพวกเพื่อน เหือย่อยเลยนี่มาน้ำเด้นี่
อาเตียว
อ่า
เต็มกระยังเลย
นี่
มาประจำอยู่ที่หน้า
กระตาบักใหญ่ได้เพิ่นเป๋เพิ่น เต็มที่แล้วเพิ่นมานี่
เถื่อหน้าย้อยแล้ว
โอ้ยต่อ
ไปตากขายด้วยนี่
เอาเลยมา
นี่ยาสูบ หอย
โบ
ปึงยืนแก้วแก้ว
โอ้เสียบ
เอาไว้สูบเองเลยบอกเอ้ย
เอาไปขายขายบ่
ขาย
อืม
โอ้
เขาเลิกขายอันนี้นี่นี่นี่ บดนี่
หอยหอยหนึ่งห้าแสน
สามแสน
ห้าแสน
ห้าแส
ห้าแสน
โอ้ จักโลจักโลห้าแสน
ซองซองซองห้อยนี่เป็นล้านนึง
อืม
บ่ได้บอกเรื่องโล่นะเต็มห้อยนี่
อืม
เออ
เต็มห้อยที่เขาเจ้าห้อยนี่
แต่ว่าเขาเอาเป็นแมสบ่
ห้าแสน
ยาวเป็นแมสได้น่าจะเป็นแมสเอา
บ่ได้ว่าเป็นแมตรเป็นมัดเลยเอิ้นว่าว่าประมาณสองว่านะ
เออ
สี่ซอก
นี่ไง
ประมาณ
ห้าแสนนี่
ประมาณสามเมตร
อยู่นี่กับสองล้านกีบอยู่นี่
ห้อยนึง
โอ้
น้ำไม่เอ่ย
ไปขายไปขายแห้งวะ
เบิดอีก
ไปขายแห้งหรือขายเปียกนั่นนี่
ขายแห้ง
ขายแห้งเนาะอ๋อขายแห้ง เป็นหอยละห้าแสนกีบไปเอา
ไปไปต่อ
ไปไป ตอนนี้เดินทางมาไกลสีหอดแล้ว คือสียังบอกไกลปานใดแหละ เออ นี่ เกี่ยวไปงูมานี่ไกลๆบ้านนี่ทุกคนนี่ เส้นทางนี่ดิ โอ้ นี่ นี่บ้านอยู่นี่นะเฮือนอยู่ลุมนี่ แต่มันเป็นภูเขาอยู่นี่นี่ ปาดตัว ปู
ฮอดแล้วบ่ อันนี้ยาเจ้านะ
หอดแล้ว ปาดหอดแล้ว
ฮอดแล้วลงลงไปเรื่อย
สั่นจิกเลยสูง ปลาปลูกหมักพริกผักพายเลยหมักเพชร ปู
ๆฮอดเจ้าเลย
พูด นี่ ปลานี่เพื่อนน้องแล้วอยู่ลุมนี้ ภูเขาอยู่นี่ที่เขาแนมขางทางมาเห็นน่ะ
อ่อน
เออ ปลาตัว พูดเส้นทางบ่
เห็นแล้วบ่ หรือบ่ทันฮอด
บ่แม่นวะ ปลา ปูเนาะ สั่นเนี่ยจริงลิงเลยนะ ปลา ตัวเอ๊บ เป็นภาพบรรยากาศ ที่มาในสวนยาสูบน้องนะนี่ต้นยาสูบนี่เออนี่ ที่เขาต้องเก็บเมื่อแล้วเมื่อห้อยเมื่อห้อย เนาะเมื่อห้อยแล้วไปขาย ห้อยหนึ่งนี่ห้าแสนกีบหลังจากตากแห้งฮะเออนี่ น้องจะมาเก็บอยู่นี่แหละ เออนี่ เก็บเมื่อนะเป๋ใส่กระตาเมื่อจนเต็มแล้วนี่ สั้นเลยลงไปนี่หอดบาทเลยโอ้ย โอเคเดี๋ยวไปเก็บยากันเลย
ค่อยมาเอา
เออเนาะ
อืมอัน
แม่เรามาเอาแล้วเราจะได้ยางเมื่อบัดนี้
แม่เรามาเอาแล้ว เออ เพราะว่าเป้าหมายของน้องนี่คือหลังจากที่มาแต่ไห้อะนะเนาะมาแต่ไห้เสียหญ้าไห้แล้ว น้องสิมาเก็บเอา ใบยาสูบนี่เมื่อเนาะเมื่อมาแล้วแล้วแม่มาเก็บก่อนแล้ว
มันยัง
เจ๊เจ๊
ว่าจะเก็บอีกบ่ได้นะเนาะ
อาเจ อาเจ อาเจนก
ต้องรอถามันโป่งอีกสั่นเฮาสิได้เมื่อเนาะ ลุยป่าเมื่อทางนี้แหละเพราะว่าบ้านอยู่ลุ่มนี่แหละเพื่อนอยู่ลุ่มนี่แหละ
เมื่อยบ่ละ เมื่อยบ่ เมื่อยเนาะ
ป่านี่ชีวิตผู้สาว
ไป โกโจ
สาวเขาว้าวชีวิตน้องเทินนี่ ครับไประวังเด้อ
เฮ้ยคอยเด้อคอยเด้อ
คอยเด้อ ปาดโต สั่นคักเลยนี่ โอ้ย
โอ้แม่เมื่อเช้านี่แม่เราออกกับผ้าขึ้นมาทางนี้
แมนแมน
ไม่เข้าเลยเด้
เห็นอยู่
ป่าก็ปิดผิวลงไปเลย
ไอ้หอดบ้านแล้วได้ยินเสียงไก่ขันแล้ว ว้าว โอ้ย
กินมันถูกกับนั้นบอก
ไปลูกๆหลานๆลงก่อน
ระวังเด้อ
คอยลงเด้อลูกเด้อ หลานเด้อ
หอดบาทแล้วหอดบาทแล้ว
เจ้าแข็งแห้งลงไว้กว่าเฮาอีก
ป้าตัวนี้
น้อย
ต้นไม้มากใหญ่เลย ธรรมศาสตร์อยู่นี่คักแห้งอะไร โอ้ยนี่ สั้นเลย เส้นทางนี่
บิดลงเลยตกตู้ลงคนเลย
ป้าตัว น้องๆเขานี่แหละลงเลย เฮานี่เป็นห่วงเขานะ แต่สุดท้ายเขาแห่งไปไวกว่าเฮา ของแขวเลย ฮึบ มาเถอะ มาเถอะ เฮ็ด เฮ้ เห็ดยังอยู่บ้านแซ่บๆฮะ
ลงไปเรื่อยๆเนาะ
ปาดโต
ทำลงเหวเลยนี่
ปาดโต
เทินแห้งย้างไว้เจ้าเนาะ
อืม
เดี๋ยวหอดเดินไปเลยแห้งไว้
อืม
ใจเจ้า เอายังเฮ็ดอ้อ
เอา พูด ปาดตัวสั้นเห็ดจริงๆเลย เอาคนเบิ่งก็อย่าเฝ้าไล่ตาเด้อ
เบ็ดเดียวครับอ่ะ เบ็ดเดียวเขาขึ้นโหกันได
เออ
เทินเลย
แม่น ปาดตัว แหงสั้นจริงๆเลยบ่นี้นะ ปาดตัว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหินลงแล้วระวัง อุ้ย
ถือหินเลย
อุ้ย
คอยได้เหรอ
อุ้ย อุ้ยปาดตัว ไป
อ่านที่ตัวเอง
นี่ โอ้โห เอา โอ้ยฮอดหมู่บ้านเลยทุกคนเลยตอนนี้เฮาก็มาฮอดหมู่บ้านแล้วได้เนาะคิดว่าเฮาก็สิเอาเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อเนาะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศใช้ชีวิตอยู่ใน อ่าไร่ในสวนเนาะเออติดตามชีวิตน้องเทินเพิ่นบ่ธรรมดาชีวิตนี่โอ้ยเนาะ เออ ม่วนแต่ว่าม่วนเด้เนาะม่วนค่อยมากก็ม่วน ดีใจที่น้องก็ เปิดโอกาสให้พวกเฮาได้ มาติดตามชีวิตน้องวันนี้เนาะโอเคสนั่นมื้อนี้เอาสิเอาเพียงตัวนี้ก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบายขอบใจหลายๆเอาเทิร์นบาย เอฟ ซี นะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยเนาะคนอีหยังคือว่างามแท้